ดอกไม้สวยๆ งามพี่น้อง ไม้สวยๆ งาม ยังไม่บานเท่าไหร่ เท่าไหร่ ดีจ้าพี่น้อง ถ่ายภาพงามมาฝากด้วยจ้าเด้อ ถ่ายจักนิดจักหน่อย กายมาผ่านมาก็อย่าให้เสียเวลา ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ สดใสแข็งแรง สามดาว สามดาว สดช่วงชัชวาลปังๆ อย่าได้เจ็บได้จน ครอบครัวทุกคนปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง แดงแดง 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 ขอเวลา ค่อยถ่ายให้มันได้คลิป ไอ้คลิปสั้นจักคลิปก่อนพี่น้อง ให้มันได้ 50 กว่านาที ให้มันได้คลิปสั้นจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อจ้า โอ้ย คืองามแต่ว่าไฟ ไฟแล้วก็งามงามพี่น้องจ้า แดดแดด แดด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  ตึง ตุ้ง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  ดอกไม้สวยๆ งามพี่น้อง ไม้สวยๆ งาม ยังไม่บานเท่าไหร่ เท่าไหร่ แล้วแก้วตา ขอลากลับบ้านก่อนเด้อ ขอบคุณที่เธอมาร่วมมาดูมาแล <laughs> บ้าแล้ววะ พี่บ้าแล้ว เขาเจ้าจะกลับกันแล้ว บ๊ายบายเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า บาย กลับบ้านแล้วจ้าครับ อ้าว ขอบคุณ ค่ำแล้วค่ะ ข้อยสิขอลากลับบ้านก่อนเด้อ เมื่อกี้ข้อยร้องเพลงจนว่าจบแล้วเธอ แต่พอเธอบ่กด บ่กด <laughs> กล้อง บางทีกดกล้องพี่น้องจ้า มันก็บ่ลง คือว่าข่อยว่าลงเบิ่ง อ้าว มันบ่กดไลค์ตัวนี้จ้า มาแล้วจ้า ค่ำแล้วค่ะ บ่มีวาสนาสิไปใจนำเพิ่นดอกพี่น้องจ้า บ่มีเนื้อหา บ่มีสาระ ก็ขอเวลากลับบ้านแล้วเด้อ <laughs> โอ้ย ไฟก็จะมางามแท้ แสงสีไฟสดใสแข็งแรง แดงแดง กลางมองกับหลัง มองฟ้า มองฟ้าพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะ รอไฟดำ ไฟดำ ไฟดำ ไฟแดง ดอกชวนชม ชวนชมสีสวยๆ จ้า ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ มาเจอดอกไม้พอดีพี่น้องจ้า ถ่ายมาฝากเลยจ้า สวยๆ งามๆ งามแท้ว่าดอกเข็มจ้า คือสวยแท้นอ ดอกเข็มงามแท้นอ คือมางามแท้นอ พี่น้องจ้า งามบ่จ้า